นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยหลังลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำของลุ่มน้ำเจ้าพระยาณชุมชนวัดน้ำวนตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีโดยได้พบปะพูดคุยและมอบสิ่งของให้กับชุมชนนอกคันกั้นน้ำบริเวณชุมชนวัดน้ำวนและติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจากบริเวณท่าเรือวัดน้ำวนจนถึงท่าเรือกรมชลประทานสามเสนว่าจากรายงานกรมชลประทานพบว่าปริมาณน้ำจากทางภาคเหนือลดลงหากไม่มีพายุเข้ามาต่อเนื่องและสามารถคุมสถานการณ์น้ำได้ส่วนบริเวณน้ำล้นตลิ่งคาดการณ์ว่าจะทรงตัวทั้งนี้กรมชลประทานได้เตรียมแผนบริหารจัดการน้ำเพื่อรองรับปริมาณน้ำที่อาจเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเชื่อมั่นว่าแผนบริหารจัดการน้ำจะสามารถควบคุมสถานการณ์น้ำครั้งนี้ไปได้ยืนยันสถานการณ์น้ำปีนี้ไม่เหมือนในปี 2554 ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกอุไรวรรณ กลิ่นหอมรายงาน